สวัสดีครับคุณผู้ชมทางแฟนเพจแล้วก็ YouTube ของวอลเลย์บอลนะครับก็เข้าสู่การพรีวิวการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงไทยแลนด์ลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า นะครับเกมในสัปดาห์ที่สามนะครับมีเกมกลางสัปดาห์ด้วยนะครับจะลงเล่นกันในวัน พุธนะครับที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับที่สนามกีฬา สี่พัน ที่นั่งเทศบาลนครนครปฐมจังหวัดนครปฐมนะครับ เป็นการพบกันของทางด้านสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคครับลงสนามพบกับนครนนท์นะครับคือผมเข้าใจว่าเกมการแข่งขันในคู่นี้นะฮะมันน่าจะมีผลพวงมาจากการแข่งขันกีฬาแห่งชาตินะครับที่เดี๋ยวจะไปทำการแข่งขันกันในช่วงระหว่างที่วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกเนี่ยแข่งกันในสัปดาห์ที่สี่นะครับระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า ที่ เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์บางกะปิก็เลยมีเลื่อนมานะครับก็เลยมีสองคู่มีทีมหญิงคู่หนึ่งแล้วก็ทีมชายคู่หนึ่งระหว่างทางด้านของ Diamond Food กับประเสริฐนิกรกุลลงเล่นในวันพุธที่สี่นะครับสุพรีมครับจะลงสนามพบกับนครนนท์ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับจำเวลาให้ดีนะครับที่ผ่านมาอาจจะแข่งคู่แรกเที่ยงแต่ว่าคู่นี้แข่งเร็วกว่าปกติหนึ่งชั่วโมงนะครับ ไปดูความพร้อมแล้วก็ผลงานของทั้งสองทีมในช่วงสองนัดที่ผ่านมานิดนึงนะครับสุพรีมนะครับก็ลงเล่นไปสองนัดนะฮะยังไม่เสียเซตเลยนะครับเก็บชัยชนะมาสองนัดรวดเหนือทางแอมบิลิฟศรีสะเกษแล้วก็ขออภัยเหนือทางแก่นนครมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติแล้วก็แอมบิลิฟศรีสะเกษในนัดล่าสุดนะครับเรียกได้ว่าก็ฟอร์มค่อนข้างเสถียรแล้วก็คงที่มาตรฐานค่อนข้างสูงนะครับนัดที่สองเนี่ยพวกเขามีทางวริศราศรีทาเลิศกุลภาเปี่ยมพงสารแล้วก็นิชากรวันศุกร์เนี่ยที่นัดแรกเนี่ยไม่มีชื่อก็กลับมา comeback สู่ทีมด้วยนะครับทำให้เกมรับของทางสุพรีมเนี่ยในแดนหลังเนี่ยได้วริศรามาเนี่ยถือว่าช่วยได้เยอะมากนะครับนอกจากนี้นะครับผู้เล่นบอลเร็วสองคนอย่างทางปลื้มจิตถิ่นขาวแล้วก็กัญญารัตน์ขุนเมืองเนี่ยฟอร์มยังถือว่าร้อนแรงต่อเนื่องนะครับแม้ว่านัดที่สองเนี่ยสกอร์อาจจะไม่เท่านัดแรกที่ทำรวมกันไปยี่สิบหกคะแนนแต่ก็ยังถือว่าเป็นบล็อกที่ค่อนข้างใหญ่มากๆนะฮะเวลาที่เผชิญหน้ากับทีมที่อยู่ในเกรดต่ำกว่าพวกเขาเนี่ยถือว่าโอ้โหโอกาสที่จะเก็บกิน มีค่อนข้างเยอะเลยครับ โดยรวมเท่าที่ดูมาเนี่ยสองนัดนะครับสุพรีมเนี่ยเป็นเป็นเป็นทีมที่โซนรับค่อนข้างดีนะครับบอลแรกก็ถือว่าเยี่ยมเลยเพียงแค่ว่ามันยังอาจจะยังวัดไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าคู่แข่งที่พวกเขาชนะมาเนี่ยเป็นคู่แข่งที่อยู่ในโซนกลางลงไปจนถึงล่างนะครับเกมนี้เนี่ยที่พวกเขาจะต้องเจอกับทางนครนนท์เนี่ยมันน่าจะเป็นเกมที่ ดูทดสอบอะไรได้มากที่สุดถ้าเทียบกับในบรรดาที่จะลงเล่นมานัดที่หนึ่งนัดที่สองแล้วก็นัดที่สามเนี่ยนะครับถึงแม้ว่านครนนท์เนี่ยก็เป็นทีมที่สองนัดยังยังไม่ชนะใครก็ตามแล้วก็ยังไม่มีคะแนนก็ตามแต่ว่ามันเล่นดูมีชีวิตชีวามากขึ้นในในเกมที่เจอกับนครราชสีมานัดที่สองนะครับ ขุมกำลังของสุพรีมครับที่ลงสนามในนัดนี้ครับก็เชื่อว่า ทางโค้ชจิ๊บวิรวรรณอภิญญาพงศ์แล้วก็คุณธนดิตประสบเนตรผู้จัดการทีมเนี่ยไม่ไม่น่าจะมีการลองอะไรเยอะและเนื่องจากว่าสองนัดที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการโรผู้เล่นค่อนข้างเยอะนัดนี้เนี่ยผมมั่นใจว่าเต็มสูบนะครับมือเซตกนกพรแสงทองบอลเร็วสองคนปลื้มจิตกับกัญญารัตน์นะครับหัวเสาสองข้างเนี่ยผมว่าลงตัวแล้วกติกาแก้วพินกับทางวิศาสีทาเลิศโดยที่มีทางณัฐิมากุบแก้วเนี่ยเล่นเป็นผู้เล่นตัวตีจากแดนหลังนะครับลิเบโร่ก็มีสามคนจริงๆอ่ะลิเบโร่มีทั้งน้องเนยณัฐมนต์เหลืองวัฒนาวิไลนะครับนิชากรวันศุกร์น้องอิงแล้วก็ สุภัตตาไพโรจน์นะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่โซนรับดีมากตัวผู้เล่นนี่เป็นผู้ชำนาญการทางด้านการเล่นเกมรับเยอะมากนะครับบอลซิกบอลสูตรเนี่ยสองนัดที่ผ่านมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแพรวๆเลยนะครับไปดูทางนครนนท์บ้างนะครับนัดนี้ก็จะเป็นนัดที่พวกเขาได้มีโอกาสที่จะได้ใช้ผู้เล่น ค่อนข้างที่จะกลับมา full team อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่นัดที่เจอโคราชอ่ะนะฮะเด็กมัธยมที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาหกเนี่ยต้องไปเล่นในรายการเลบิสโก้ที่ฟิลิปปินส์นะครับในรุ่นอายุไม่เกินสิบแปดปีแล้วก็ได้แชมป์กลับมาด้วยนะครับทำให้นัดล่าสุดเนี่ยเหลือแต่ผู้เล่นที่อยู่ในระดับมหาวิทยาลัยเท่านั้นนะครับภายใต้การทำของทางโค้ชด้วงกิตติเดชอาจวิชัยก็ได้โคราชมาเซตหนึ่งนะครับแล้วรูปเกมที่เจอกับโคราชเนี่ยในเซตที่ สอง สามรวมทั้งหนึ่งเนี่ยผมว่าก็เป็นเป็นเซตที่นครนนท์เนี่ยจริงๆควรจะได้สักสองเซตนะครับคือคือเล่นไม่แย่เลยนะครับแล้วก็เล่นใจสู้มากทั้งสองอ่าผู้เล่นทุกคนเนี่ยคือมีความห้าวหาญมีสมาธิที่มันมีความมุ่งมั่นเล่นแบบ relax แต่ว่าไม่มีอะไรจะเสียแต่ว่าในความที่มันไม่มีอะไรจะเสียเนี่ยมันก็แอบมีความที่อยากจะชนะลึกๆอยู่ในใจแม้ว่าคือมันรู้แหละว่ามันเจอแล้วมันเป็นงานที่ยากมากก็ตามนะครับ นัดนี้ครับเท่าที่ผมเช็คมาล่าสุดเนี่ยที่จะหายไปเนี่ยนะครับก็จะมีวรัตยากลางโสภานะครับหรือว่าน้องชมพู่ที่สองนัดที่ผ่านมาเล่นไป สาม สี่ตำแหน่งนะครับนัดล่าสุดก็เป็นมือเซตบ้างไปเป็นตัวตีบีหลังบ้างอะไรเนี่ยนะฮะ น้องชมพู่เนี่ยติดสอบนะครับที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตก็จะไม่ได้เดินทางร่วมไปกับทีมเท่านอกจากนี้เนี่ยผู้เล่นคนอื่นๆเนี่ยที่ศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเนี่ยอันนี้ต้องลุ้นเลยนะฮะว่าว่าว่าจะ ไปได้ไหมแล้วก็โอ้ถือว่าจะเข้าไปช่วยทีมได้มากน้อยขนาดไหนนะครับก็อย่างน้องเอ๋ยแกรัตคำวงเนี่ยผู้เล่นตัวรับอิสระเนี่ยก็เรียนอยู่ในคณะเดียวกันกับน้องชมพู่เป็นเพื่อนกันนะครับส่วนปีสองปีสามอย่างอัมพาสนสุรัตน์กีกี้เกวลินเชื้อเมืองพาเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ลึกถึงขนาดนั้นว่าน้องติดภารกิจอะไรไหมนะฮะแต่ การได้ผู้เล่นหลายๆคนที่เป็นกลุ่มนักเรียนกลับมาเนี่ยทั้งรัชดาชอ้อนโฉมมือเซตกัปตันทีมนะครับวิศรุตาเสงนาผู้เล่นตัวตี จากหัวเสาที่ไปช่วยทีมคว้าแชมป์กลับมาเนี่ยหรือว่าอีกหลายๆคนเนี่ยนะครับทั้งน้ำฝนทิพย์สุดาบัวหลายนะฮะภัทรวดีคำนวณเนี่ยผมมองว่ามันจะทำให้เกมของทางนครนนท์เนี่ย อาจจะกลับมา smooth อีกครั้งก็ได้นะครับผู้เล่นบอลเร็วนัดที่แล้วเนี่ยมันเสถียรมากเลยทั้งทาง กัญญณัฐพลมศรีแล้วก็นันทิการธัญภูเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมไร้ที่ติมากๆนะครับบล็อกใส่นครราชสีมากระเจิงเหมือนกันนะฮะแล้วก็นัดนี้เนี่ยได้วิสุตาเข้ามาช่วยตีด้วยเนี่ยคือคู่นี้เนี่ยถ้าเจอกันในระดับ อะคาเดมี่นะฮะหรือว่าในระดับนักเรียนนะครับสุพรีมเนี่ยเขาจะมีสังกัดอยู่หลายโรงเรียนใช่ไหมครับที่ที่เขาเป็นอะคาเดมี่นครนนท์เนี่ยโอกาสกินเนี่ยก็ปีนี้เนี่ยก็กินมาตลอดนะครับแต่ว่าพอมาเจอกันในลีกแล้วเนี่ยนะฮะโอ้โหวันนี้นะครับ นครนนท์คือผมมองว่ามันเป็นโปรแกรมที่หนักที่สุดครั้งสุดท้ายของพวกเขาแล้วนะหนึ่ง สอง สามเนี่ยใน matchday เนี่ยเพราะว่าหลังจากนี้ไปสี่เกมเนี่ยพวกเขาจะได้เจอกับทีมที่ มันเป็นทีมที่ ได้วัดกันโดยตรงและได้สู้กันโดยตรงและทั้งที่เหลือละ Hand in Hand รือสอใช่ไหมฮะ แก่นนคร อะไรกันครับ แฮร์แฮร์ลือซอแก่นนคร นครปฐม เอส เอส อาร์ ยู แล้วก็ศรีสะเกษเนี่ยเป็นทีมที่ผมว่านนท์ถ้าเล่นได้มาตรฐานตามที่เจอโคราชแล้วก็ให้ drop ลงมานิดนึงผมว่าก็ยังเหนือกว่าอีกอีกอ่าอีกสี่ทีมเนี้ยทั้งหมดเลยอาจจะมีสูสีบางทีมแต่ว่ายังไงก็ประสบการณ์แม้ว่าผู้เล่นบางคนอาจจะไม่ได้ เยอะมากเพราะว่ายังเป็นเด็กมัธยมแต่มันได้มีเกมใหญ่ๆไปแล้วสามเกมเนี่ยมันจะเพิ่มพูนไปเรื่อยๆนะครับนัดนี้ได้โค้ชเอ็มกลับมาคุมทีมภาคสามด้วยผมมองว่านครนนท์จะจะทำได้ดี ไม่ต่างจากนัดที่เจอกับนครราชสีมานะครับสุพรีมก็ไม่ใช่ง่ายที่จะได้กินทางนครนนท์ ผมมองว่ามีโอกาส ไม่จบในสามเซตเหมือนกันหรือถ้าจบในสามเซตเนี่ยสกอร์จะไม่ขาดนะครับสกอร์จะอาอาจจะมีขาดบ้างบางเซตแต่ว่าก็ทำให้สุพรีมเนี่ยต้องปวดหัวตัวร้อนได้บ้างเหมือนกันนะครับนัดเนี้ย match up ของทั้งสองทีมนะครับผมมองว่าเป็นทางน้องเฟิร์นแล้วกันน้องเฟิร์นวิสาศรีทาเลิศวันนี้ได้เจอกับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเก่าของเขานะครับก็อีกหนึ่งลูกศิษย์ของทางโรงเรียนกีฬานครนนท์ของทางโค้ชเอ็มนะครับประกบกับวิศรุตาแสงนาแล้วกันเป็นตัวตัวตีทั้งคู่แต่น้องเฟิร์นบทบาทในการเล่นกับสุพีมในนัดที่แล้วเนี่ยอาจจะลงหลังเยอะหน่อยแล้วก็ช่วยเกมรับเยอะหน่อยนะครับ ถ้าความครบเครื่องผมว่าเฟิร์นครบเครื่องกว่าแต่ว่าถ้าความหนักในการเข้าทำคะแนนเนี่ยยังไงซันวาเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นนักกีฬาที่ค่อนข้างที่จะแพรวๆแล้วก็ เกมบุกการเข้าทำคะแนนการตบเนี่ยค่อนข้างที่จะมีพลังแล้วก็มี speed ที่ดีมากนะครับสรุปสุดท้าย ผมเชื่อว่าสุพรีมชนะได้นะครับ แต่อาจจะเหนื่อยนิดนึงถ้า สามศูนย์ เป็น สามศูนย์ แบบเหนื่อยอาจจะมีเซตที่สี่ได้นะครับก็คงจะเป็นเกมสุดท้ายที่นครนนท์จะได้มีโอกาสได้ ทดลองอะไรหรือว่าได้เล่นเพื่อเรียกความมั่นใจก่อนที่พวกเขาจะไปเล่นเกมสำคัญในนัดถัดๆไปนะครับก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเกมการแข่งขันคู่ระหว่างสุพรีมกับนครนนท์วันพุธที่สี่ธันวาคมเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่สนามกีฬา สี่พัน ที่นั่งจังหวัดนครปฐมนะครับถ่ายทอดสดทาง ทู ไอ ดี เช่นเดิมครับ